ก็อยากฝากถึงทุกคนนะว่า เรื่อง เรื่องที่มันดีที่สุดในชีวิตน่ะคือเรื่องรักษา จิตตัวเองให้ได้ นะเรื่องอื่นๆน่ะเรื่องที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตนะ ถ้าเรารักษาเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตน่ะได้รักษาจิตของตัวเองเป็น ให้จิตตัวเองอ่ะมีความสุขมีความสบายมีความโล่งโปร่งไม่ถูกอารมณ์ไม่ถูกเอ่อ ไม่ถูกตัวปรุงแต่งไม่ถูกตัวอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่คอยดัก เขาปรุงแต่งอยู่เรื่อยๆอ่ะมาทำร้ายเขาแล้วเนี่ยเขามีความสุขด้วยตัวเขาเองแล้วเนี่ย มันจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของชีวิตนะเพราะว่าเราจะมีสิ่งที่เรามีทั้งหมดน่ะ ล้วนแล้วแต่มันมาจากการปรุงแต่งทั้งนั้น ให้เราเข้าใจ นะ อ่าสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหมดน่ะมันเป็นสมบัติของโลก นะ มันไม่ใช่สมบัติของเราหรอก เราต้องเข้าใจมันดีๆไม่ว่าจะวิเศษวิโสขนาดไหนหรือจะวิจิตรพิสดารขนาดไหนหรือจะทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินเจริญใจขนาดไหนก็ตามแต่มันเป็นแค่มันไม่ใช่สมบัติของเราเป็นสมบัติของโลก มีเรามีสมบัติเดียวคือจิตเรา จิตเราเท่านั้นแหละ ที่จะอยู่กับเราได้ตลอดแต่การปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันแค่เป็นปรากฏการณ์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะ มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอก เราอย่าไปทุ่มเท เอาเอาจริงเอาจังเอาถูกเอาผิดเอาได้เอาเสียกับมันมากนัก มันเป็นแค่เครื่องมือให้ช่วยชีวิตสะดวกสบายเท่านั้นเอง เพื่อรอวันจากกันของมันเฉยๆแต่จิตเราอ่ะ ถ้าเราประคองดีแล้วรักษาดีแล้วให้มันปลอดภัยจากการหลงไป ยึดติดในการปรุงแต่งต่างๆมันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นนะ นี่เป็นสมบัติของเราจริงๆก็ขอให้เราฝึกฝนเอาสมบัติของตัวเองเข้ามาให้ได้นะ การได้มาคือได้รู้ก็คือได้สมบัตินั้นมาครองแล้วนะ ทุกครั้งก็ขอให้ทุกเราฝึกกันให้มากๆนะ ถึงแม้จะไม่มีโอกาสได้เจอกันฝึกอยู่บ้านฝึกอยู่ทุกทางที่ทุกที่ทุกสถานทุกการเวลาเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติทั้งหมดเลยนะอย่ารอว่าต้องเจอก่อนมาก่อนเข้าคอร์สก่อน เหตุการณ์ต่อหน้าต่อตานั่นแหละเป็นการฝึกที่ดีที่สุดเป็นตัวชี้วัดว่าเราเข้มแข็งหรืออ่อนแออ่อนแอก็ไม่เป็นไรเข้มแข็งก็ไม่เป็นไรเราแค่ฝึกเรียนรู้ว่าอ่อนแอเป็นยังไงเข้มแข็งเป็นยังไงแล้วก็ปล่อยไป ไม่ใช่ว่าคนไหนจะเข้มแข็งก็เข้มแข็งตลอดมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเข้มแข็งมันก็จะมี ของมันหรือคนคนนั้นอ่อนแอแล้วอ่อนแอตลอดก็ไม่ใช่นะเราจะไม่ได้เอาว่าถูกหรือผิดดีหรือชั่วชนะหรือแพ้แต่เข้าใจความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงระดับลงทุกขึ้นเปลี่ยนแปลงระดับลงแค่นี้เป็นหลักเอาไว้นะ แล้วเราจะปลอดภัย แล้วก็จะได้สมบัติคือจิตวิญญาณของเราเองอ่ะมา มามาครอบครองหรือ ได้ จนกระทั่งเขาได้อาศัยตัวเขาเองอยู่บนโลกใบนี้โดยไม่หวั่นไหวกับโลกใบนี้ได้แล้วอันนั้นก็จะปลอดภัยทุกๆคนขอให้ทุกคนเจริญในธรรม ในเส้นทางของตนเองทุกท่านทุกคนเธอนะเจริญพร